เช็คสถานะด่วนถ้าขึ้นแบบนี้เตรียมตัวรับเงิน ห้าพัน บาทได้เลย คลังเตรียมโอนเงินรอบที่สี่จำนวน เก้าแสน คน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ วันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็มาเตือนคนที่รอรับผลเงินสนับสนุนจากมาตรการเยียวยารายละ ห้าพัน บาทต่อเดือนนะคะ ซึ่งก็เป็นมาตรการเยียวยาลูกจ้างชั่วคราวอาชีพอิสระ และอาชีพนอกระบบประกันสังคมนะคะ ที่ได้รับผลกระทบจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะคะ ก็อย่าลืมนะคะตรวจสอบสถานะของตนเองนะคะว่าเราอยู่ในสถานะไหนนะคะ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทนะคะ ก็เตรียมเช็คอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากที่ทางกระทรวงการคลังก็จะโอนเงินให้พ่อแม่พี่น้องในวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้ให้กับผู้ที่ได้รับสิทธิ์อีก เก้าแสน คนนะคะ หากขึ้นข้อความนะคะว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ข้อความนี้นะคะ หมายความว่าท่านได้รับสิทธิ์นะคะ ให้รอการโอนเงินได้เลยนะคะ และข้อความที่ขึ้นว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบ นั่นหมายความว่าอยู่ในกระบวนการคัดกรองนะคะ สถานะนี้นะคะก็มีสิทธิ์รอลุ้นที่จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทนะคะ ล่าสุดนะคะ เว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ก็ได้เพิ่มปุ่มกดที่มีเมนูยื่นทบทวนสิทธิ์นะคะ แล้วก็ใครที่รอการตรวจสอบการส่งข้อมูลเพิ่มเติมก็ให้รอรับ เอส เอ็ม เอส ในการรอการตรวจสอบนะคะ แล้วก็คัดกรองและจะทยอยส่งผลให้ทราบกันเป็นรายๆไปนะคะ พ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในสถานะอยู่ระหว่างการปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ก็รอรับเงิน ห้าพัน บาทได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ